ผมบอกเลยร้านนี้โคตรเนียน แต่แบบเนียน
เตรียมรถไปกี่คัน
สองคันครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมว่าทำไมมันแรงขนาดนี้
ได้เลยครับ
วันนี้นี่กดแชมป์มาด้วย
หนึ่งสองเลยครับ
นี่ เวลาที่เราเคยทำไว้ดีที่สุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรอยู่
สิบจุดสองต้นครับ
สิบสองต้นเลย
ใช่ครับ
ห้าครับเอาแล้วครับ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
นี่ผมอยู่กับช่างหมิงแปดริ้วครับหนึ่งในทีมที่ ทำงานแข่งขันรุ่นตลออวตารแคะสี่ห้าศูนย์สนามนี้นี่มีแค่อวตารแคะเนาะ
ถูกครับ
เตรียมรถไปกี่คัน
สองคันครับ
ทั้งสองคันนี้เป็นโทนสีเทาเหรอ
ใช่ครับสีเทาครับ
วงล้อไอ้ตองที่ใช้แข่งเนี่ยเป็นทรง เอ็ม ที
เอ็ม ที ถูก
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับ
ทำไมถึงเลือกใช้เป็น เอ็ม ที สีน้ำเงิน
มั่นใจครับ
อ่าฮะ
สวยด้วยครับ
นี่ ปกติเนี่ยเคยใช้ทำการแข่งขันแล้วก็ใช้ออกทริปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
ประสบการณ์ในการใช้ ทั้งการแข่งขันแล้วก็การออกทริปเป็นยังไงบ้าง
เอ่อผมว่าดีอะมันไม่มีปัญหาอะไรครับใช่ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงครับเพราะมันไม่มีปัญหา
อ่า ขอดูหน่อยได้ไหมว่าทำไมมันแรงขนาดนี้
ได้เลยครับ
วันนี้นี่กดแชมป์มาด้วย
หนึ่งสองเลยครับ
นี่ พาดูหน่อยดีกว่าว่าแต่งอะไรไปบ้าง ไอ้ body นี้เขาเรียก body อะไรนะ
เว็บ
body แปลกๆเว็บจีน
เว็บจีนครับ
โอ้เครื่องยนต์เบรกอะไรครับ
ผมหวังครับผมหวังครับ เอส ไอ ซี ครับ
ตัวเครื่องยนต์นี่เป็นรหัสของเครื่อง สี่ห้าศูนย์
ถูกต้องครับ
ในหลัก Exciter
เอ็กเซเตอร์ครับแอคชั่นโก
ครับ ซึ่งในรายละเอียดเทคนิคนี้เราเราก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องลูกชักเท่าไหร่ อย่างถ้าเป็นได้เราใช้ประมาณ ถ้าเป็นอวตารแค่นี้ใช้เงินเลขเท่าไหร่ครับ
ผมใช้อยู่สามสิบแปดไอ้สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดมิลทั้งสองคันนี้เนี่ย เตรียมเตรียมเครื่องยนต์นี่ใช้เวลานานแค่ไหน
ผมได้มาตั้งแต่ เอ็น จี โอ สนามที่แล้วแล้ว
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ไล่ต่อยอดมาเรื่อยๆเลยครับ
ซึ่งสนามที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สนามที่แล้วเกียร์ไม่เข้าครับผมได้ที่สองกลับบ้านครับ
สนามนี้เรียบร้อยแล้วนี่โหรถใหม่พี่ยู
สนามนี้ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม
โคตรเท่เลยอ่ะ
เว็บ เว็บจีนเหมือนกัน
นี่ โหนี่ body เดียวกันหมดเลย ที่เรียก body เดียวกัน
ใช่ครับ
แต่มันสวยมากเลยนะ
แปลกดีครับ
แปลกดี
ใช่
การเตรียมตัวมาในรอบนี้นะมีการซ้อมมาล่วงหน้าไหม
ซ้อมครับ
เวลาที่เราเคยทำไว้ดีที่สุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรอยู่
สิบจุดสองต้นครับ
สิบสองต้นเลย
ใช่ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องของสภาพและความพร้อม
ความพร้อมก็ประมาณ อีกคันหนึ่งอะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่า track ค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึง ตัวอีกคันหนึ่งเกียร์ไม่เข้าครับ ครับผมใช่ครับ
ก็ ฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปดูการแข่งขันเลยครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ผมขอคลิปสั้นนิดนึงอ่ะผมไม่ของร้อย
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ตามแดงเพราะถูกจำกัดด้วยฝาสูบและข้อเหวี่ยง
แชร์หน่อยครับแชร์หน่อยครับ
และ จำกัดซีซีที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ตรงนี้ครับ
ชัดเจน
ออกทั้งหมดครับ ไม่ออกไม่ถอยครับออกทั้งหมด ออกทั้งหมดครับตรงนี้ถอยครับข้างในมองไม่เห็นครับถอย ถอยออกทีครับถอยออกไปก่อน ไม่ถอยไม่ถอยรถครับ ถอยออกไปครับ
เอ่อต้นซาเล้งครับต้นซาเล้ง อย่าเอออย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับ
ข้ามกำแพงทั้งหมดนะครับขึ้นกำแพงครับอย่าลงมานะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันหกร้อยเมตรนะครับ ขึ้นทั้งหมดนะครับ
พี่เต้ยังไม่ลงครับ
แล้วมาดูเวลาครับท้ายเบียร์สิงห์หมิงแปดริ้วอยู่แปดริ้วอภิญาตกว่า พร้อมแล้ว โอ้โห กระบอกเข้าเย็ดเท่ และคันต่อไปครับจะเป็นจ่ายปะ
สวัสดีครับสวัสดีอากอกเอสเอ็มเคครับ
สิบศูนย์ไปหมื่นหนึ่ง เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยสิบศูนย์ไปสองหมื่นเลยครับ
ต้นซาเล้งครับ หมิงแปดริ้ว
กูบอกเลยร้านนี้โคตรเนียน แต่แบบเนียน สิบจุดศูนย์ครับศูนย์เท่าไหร่ก็ได้ดูแปดเร็วจัดให้สองหมื่นบาท คันที่สองคันที่หนึ่งครับหมิงแปดเร็วสุรวุฒิรักมงคลต้นซาเล้ง พร้อมแล้ว ห้าครับเอาละครับยังถือเวลาในเกณฑ์ที่ดี หลังที่สองครับวิ่งแปดเร็วอยู่แปดเร็วอับชาติฟาร์ม พร้อมแล้ว เดี๋ยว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  ขึ้นฟาวขึ้นฟาว เล็งแป๊บนึง เอาที่จับก่อน จับก่อนจับก่อน โอเค
เวฟแค่ครับใช่ครับ
เอาละครับในระดับนี้ครับจะดีกว่า สิบจุดสามเจ็ด หรือไม่ครับสำหรับสิงห์แปดเร็วอยู่อภิชาติฟาร์ม สิบจุดศูนย์ต้องไปสองหมื่น สามสองพันสองร้อยหนึ่งเมตร สิบจุดสี่หกศูนย์ครับ
ต้นซาเล้งครับ โปเตโต้ขอบคุณมากน้องชายน้องเลิฟ โต้แชร์พี่ยังโต้แชร์หน่อยนะน้อง ใครแชร์ขอให้ถูกหวยนะครับ เอ็มเจอสุพรรณวิ่ง เก้าจุดเจ็ด
ลำที่สองของคันนี้ครับวิ่งไปเร็วอยู่ไปเร็วอภิชาติฟาร์ม ทดสอบสองสามแล้วมาดูที่สี่ร้อยวันเมตรคุณเท่าไหร่ สิบสี่จุดเจ็ดครับโอ้โห อะไรวะ เข้าไปเข้าไป พร้อมแล้ว โอ้ จบเลยสำหรับต้องมาลงท้ายท้ายทันทีทีมตรงนี้ต่อทีมสุราษฎร์จะตามตามเล็กเล็กสุราษฎร์วัดเขาตามทันหรือไม่ทันไปครับ จะนำนำไปกันไปจบเลยสำหรับยาตื่นสายมาดูที่หกร้อยเมตร ใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปเรียบร้อยครับเล็กวัดเขาเล็กสุราษฎร์ธานี
เฮียแฉวยางโดนนะ
สิบจุดสามเก้าเจ็ดครับ
ซื้อเมื่อคืนกู
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Back We'll kill this shit King Back We'll kill this shit.